สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นคลิปแรกของปี 2022 นะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยที่เราทำ ของปีนี้นะคะ คือคลิปนี้นะคะโอ้ค่ะ ได้ ลอตเตอรี่ลอตโต้ของประเทศเยอรมันนะคะ ตั้งแต่วันคริสต์มาสค่ะแล้วโอก็ขูดแล้วเรียบร้อย <laughs> คือขูดอยู่คนเดียวลุ้นอยู่คนเดียวตอนแรกว่าจะตั้งกล้องแล้วขูดแล้วก็ขูดลุ้นไปกับพวกพี่ๆด้วยนะคะ และแต่เนี้ยโอ้อะคือนึกขึ้นมาได้ <laughs> ว่าได้มาจากพ่อต้นบุญแล้วลืมค่ะลืมขูด แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้ขูดแล้วก็ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วก็เลยไม่ตั้งกล้องแล้วอะก็เลยขูดเสร็จ แล้วก็ลุ้นอยู่คนเดียวว่าถูกหรือเปล่า <laughs> ถูกบ้างไหมอะไรเงี้ย ก็เผอิญถูก2ใบค่ะ ถูก2ใบ ได้มา2ใบ 11 ยูโร คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม 11 ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ400กว่าบาทเนาะ407 บาทได้ไหม ไม่รู้ถ้าโอคิดผิด เดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอคิดผิดหรือคิดถูก พ่อสมบูรณ์ซื้อมาให้ทั้งหมด กี่ใบอ่ะ 1 2 3 4 5 5 ใบค่ะ แต่ใบแรกเนี่ยใบตั้ง10 ยูโรเนี่ยทั้งหมด5ใบนี้20 ยูโรอ่ะ ได้มา11 ยูโรขาดทุนไป9 ยูโรนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งถือว่า ได้เสี่ยงโชคนะ เสี่ยงโชครับปีใหม่ ก็ถูก11 ยูโรค่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเงินแล้วว่าโอว่าจะเอาไปทำบุญเนาะ ค่ะ ปีนี้ก็ได้รับโชค11 ยูโรเป็นเงินไทยก็ประมาณ400กว่าบาท407 บาทประมาณนั้นนะคะ ก็ตอนนี้1 ยูโรประมาณโอคิดว่าประมาณ37เนาะโอก็ไม่แน่ใจแต่โอตีว่าประมาณ37 ยูโร ค่ะ โอก็ไม่คลิปนี้โอก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีเสือเนาะแต่ไม่ใช่เสือไฟแล้วก็ ไม่ใช่เสือใจร้อนนะเป็นปีนี้เป็นปีเสือใจเย็นคือเสือธาตุน้ำใช่ไหมคะโอ้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆบ้านทุกๆช่องนะคะเฮงๆรวยๆปังๆดังๆกันทุกช่องเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่ ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยโอ้ก็ยัง ตั้งหน้าตั้งตา ทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่ๆเพื่อนๆบ้านอื่นๆท่านอื่นๆนะคะ ค่ะคลิปนี้โอก็ไม่มีอะไรมากก็ มาสวัสดีไปปีใหม่พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะแล้วขอให้โชคดี มี ความสุข ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะรวยๆปังๆดังๆกันทุกๆบ้านนะคะคลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ